สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยครับพี่น้องเนาะ ครับผม มื้อนี้ก็มานำเสนอแนวทางลาวพัฒนารวมเซียนเด้อครับพี่น้องครับผม คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางลาวพัฒนารวมเซียนครับพี่น้องเนาะ ครับ บ่ว่าจะเป็นพ่อบางพีครับผม พ่อบางพี เซียนกระทุ่มแบนครับผม แม่มะลิฉัตร เลขวิ่งแอดยืน แล้วก็เลขจับคู่แอดยืนพร้อมเด้อครับพี่น้อง แล้วก็อีกหลายเซียนครับพี่น้องเนาะ ในคลิปนี้พี่พรครับพี่น้อง ครับ พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับผม ครับ มื้อนี้ก็มาโรงพยาบาลคือเก่าแล้วครับพี่น้องเนาะ มาเยี่ยมแม่ใหญ่ครับผม ครับ เพิ่นก็ผ่าตัดไปเมื่อคืนนี่ครับผม ครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงบำบัดอยู่ครับผม ในช่วงฟื้นฟูครับพี่น้องเนาะ ครับ ขอกราบขอบพระคุณพี่น้อง FC เด้อครับผม ที่เข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังแรงใจให้กับแม่ใหญ่ครับผม ครับ ขอขอบพระคุณครับผม เอา คลิปนี้ก็เป็นแนวทางตัวเลขลาวพัฒนารวมเซียนครับพี่น้องเนาะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขลาวพัฒนารวมเซียน นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณทุกๆเซียนเด้อครับผม ที่เมตตาแนวทางให้กับนำเชียร์พารวยครับผม ส่งต่อพี่น้อง FC ครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับพี่น้อง ครับ คลิปก่อนหน้านี้ก็จะเป็นแนวทางตัวเลขของพ่อไพบูลย์ครับพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาพ่อไพบูลย์ครับผม ครับ คลิปต่อจากนี้ก็จะเป็นลาวพัฒนาพ่อแสวงเด้อครับผม ครับ ตอนนี้พ่อกำลังขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ครับพี่น้องเนาะ รออีกสักหน่อยครับผม ครับ อาจจะบ่ายๆ ครับ เดี๋ยวมานำเสนอสู่พี่น้อง FC ครับผม ลาวพัฒนาพ่อแสวงครับ เอาไปรับชมรับฟังกันเลยครับพี่น้อง รวมเซียนครับพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนา 29 มกราคม 67 ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผม ครับ มาเบิ่งสำนักแรกครับพี่น้องเนาะ แนวทางลาวพัฒนาแอดยืน เป็นสูตรใหม่เด้อครับพี่น้อง สูตรใหม่ครับผม แทนสูตรเก่าครับ หลังจากที่สูตรเก่าเพิ่นก็เดินดีมาประมาณ 8 งวดครับพี่น้องเนาะ ครับ แล้วก็มาหลุดงวดหนึ่ง แล้วก็มาเข้าอีกครับผม แล้วก็ล่าสุดก็หลุดไป เพิ่นก็เลยปรับสูตรใหม่ครับผม ครับ ขอบคุณแอดยืนเด้อครับพี่น้อง ครับ ลาวพัฒนาแอดยืน 29 มกราคม 67 ครับผม วิ่งรูดบนล่าง 4 ครับพี่น้องเนาะ ครับ สองตัวบนล่าง 41 44 45 47 และ 49 ครับผม กลับด้วยเด้อครับพี่น้อง กันไว้นำ กลับนำครับผม นี่คือสำนักแรกครับผม ลาวพัฒนาแอดยืนครับผม ครับ เอา ต่อมาครับผม ลาวพัฒนาพ่อบางพีครับผมงวดว่างหันครับ เข้าเด่น6แล้วก็จับคู่16ตรงๆเลยครับผมตัวเน้นพร้อม ครับมาเบิ่งกันในงวดนี้ครับพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาพ่อบางพีอย่าเผลอเด้อครับพี่น้องครับก็ติดเพิ่นไว้ ครับตัวเด่นตัวเน้นครับ งวดนี้ครับผม เด่นบนล่าง2กับ8ครับพี่น้องเนาะ2กับ8 2ตัวพ่อบางพีครับผม20 24 26 27 81 83 86และ87กัน64และ69 91ครับ ตัวเน้นก็จะมี24 27 83 86และ91เด้อครับพี่น้อง24นี่ก็เห็นหลายสำนักอยู่ครับผม ครับ10หน่วยบน670 10หน่วยล่าง458ครับ27ก็ น่าสนใจครับพี่น้องเนาะ นี่แหละครับผม พ่อบางพีครับผม2กับ8พี่พรครับผมกับว่าหันกับ16ตรงๆคือกันครับพี่น้องนี่แยกบนแยกล่างเลยครับผมพี่พร ครับ หลักลอยกับมาครับพี่น้องเนาะ งวดนี้ครับผมพี่พร ชัดบ่ครับพี่น้อง เดี๋ยวนะครับผม ข้างนอกเสียงดังครับผม ลาวพัฒนาพี่พรวิ่งล่าง2กับ3เน้น3ครับ2ตัวล่าง93 03 53 34ครับผมเน้นไปที่03และ53วิ่งบน4กับ5ครับผมวิ่งบน4กับ5 2ตัวบน42 43 45 46กัน56เน้นไปที่42อีกแล้วครับผม42 46หลักร้อย4กับ5 3ตัวบน5 4 2 5 4 3 3 4 2 3 4 3ชุดวิน4 5 6 2 3ระวังงวดนี้ออกเลขพี่น้องคนมาครับผม เลขต้องมาเพิ่นให้ไปประกบกับแอดยืนครับพี่น้องเนาะ7023ไปประกบกับ4ครับพี่น้องเพิ่นว่า เขา42อยู่ด้วยครับพี่น้องเขา42อยู่ ระวังครับพี่น้องเนาะเลข42บอกตามสถิติได้อครับพี่น้องครับผม บอกตามข้อมูล แม่มะลิฉัตรครับผมงวดว่างหันเข้าที่6วิ่งครับพี่น้องเนาะ6วิ่ง6จับคู่เฉียดไปครับผม60 61แม่บ่มี60 62แม่บ่มี61งวดนี้แม่มะลิฉัตรครับผมเน้นๆครับผมระวังได้ครับผมเพิ่นจับให้เน้นๆนี่เลขเขาดี ครับลาวพัฒนาแม่มะลิฉัตร 29 มกราคมวิ่งลูด 2 กับ 3 เด่นต้องมา 0 4 5 6 8 9 ชุดเน้นครับพี่น้องเนาะ 24 นั่นอีกแล้วครับผม 25 34 35 และ 54 ตัวรอง 81 91 23 และ 93 ครับ ตัวเบิ้ล 00 22 33 44 ครับพี่น้องครับผมเบิ่งเป็นแนวทางเสียงโศกเสียงดวงเด้อครับผม ลาวพัฒนา ครับรวมเซียนครับพี่น้องเนาะ ต่อมาเซียนกระทุ่มแบนครับผมงวดวังหันเพิ่นเข่าที่6ครับผม เข่าตัวเด่น ครับจับคู่กับ หลุดไปครับพี่น้องเนาะครับผม งวดนี้มี วิ่งบนล่าง374ครับผมครับปรากฏการณ์อีกแล้วเด้อครับพี่น้อง4มาแรง374ครับผมเซียนกระทุ่มแบน ครับ3ตัวบน497 097 452 639 2ตัวบนล่าง24อีกแล้วครับผม78 93 73โทษที่74 27 97ครับผม6หางนี่น่าสนใจมากครับพี่น้อง เบิ้ล44และ77ครับผมลาวพัฒนาเซียนกระทุ่มแบนครับผม พิจารณาเบิ้งเอาเด้อครับพี่น้องครับร่วมเซียนครับผมมื้อนี้ก็อาจจะคู่ขาจักหน่อยครับผมมาถ่ายคลิปในรถครับผมครับอยู่หน้าโรงพยาบาลครับพี่น้องเนาะ ครับ แคปหน้าจอไว้ครับผม เอาครับพี่น้องครับผมครับกับมีแต่เซียนเด็ดๆครับพี่น้องเนาะครับผมแต่ว่าจะเป็น22หรือว่า16ครับผมครับพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้อง ครับงวดวันที่29 มกราคม67มานำเสนอสู่พี่น้อง FC ครับ ขอให้โชคดีเด้อครับพี่น้องครับผมเก็บเป็นข้อมูลไว้ครับพี่น้องเนาะครับผมครับเมื่อวานหรือว่าตั้งแต่ต่องวดครับผมก็ได้ปล่อยแนวทางตัวเลขมาให้พี่น้อง FC ครับไล่เลี่ยงว่าจะเป็น เด่นเดินดีหรือว่าคนภูเขาครับผมไล่เลี่ยงมาพ่อเจริญศิลป์ครับพี่น้องเนาะ พ่อเสิร์ชครับผมแตก3ตัวงวดวังหันครับผมแล้วก็ คลิปอาจารย์ผู้ พี่ประกายครับพี่น้องเนาะแล้วก็พี่ฝนนครพนม ครับ ก็ลงไปแล้วครับพี่น้องเนาะแล้วก็เมื่อเช้านี้ก็เป็น แนวทางเลขของพ่อไพบูลย์ครับผมลาวพัฒนา ครับ เอาถ่ายคลิปนี้ก็ ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันเด้อครับพี่น้องลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่ง 29 มกราคม 67 สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ